อ่ะกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันมาวันนี้เราก็มาเจอแล้วในรายการบอลเต็งหน้า YouTube วันละตัวนั่นเองในวันอังคารวันที่ สิบสอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองวันนี้จัดกันใหม่เมื่อวานนะต้องขอไปจริงๆนะเสียครึ่งไปนะอีกเม็ดเดียวไม่ยอมมาจริงแต่ว่านะตามไม่ถูกดึงเนี่ยเออก็คือเข้าเต็มแล้วนะอ่าโครเอเชียที่ให้ไปนะลูกควบลูกครึ่งเนี่ยอ่าถ้าไม่ถูกดึงกลับนะอ่านั่นแหละเข้าเร็วนะแต่ว่านี่คือจบไปนะตามที่เห็นหนึ่งต่อศูนย์ก็เสียครึ่งไปนะขอไปด้วยกันวันนี้ก็จัดใหม่ได้วันนี้ขอแก้มือหน่อยด้วยกันจัดมาแล้วรายการบอลเต็งวันนี้ผมเบลเยียมเจอกับเอสโตเนียนะผมบอลทีมชาติเหมือนเดิมนะหาเมื่อไรจะจบสักทีนะวันนี้บอลทีมชาติเหมือนเดิมนะอ่าในวันเนี้ยวันที่สิบสองเนี่ยมาวันนี้ไปดูเรื่องเรทราคาหน่อยคู่นี้จัดมาแล้ววันนี้มาแก้มือกับโครเอเชียหน่อยเมื่อวานที่เสียครึ่งไปนะวันนี้เป็นบอลยูโรอ่าคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะคู่นี้เตะที่หนึ่งสี่สิบห้านะผมเจ้าบ้านจะเป็นเบลเยียมนะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านส่วนทีมมาเยือนเนี่ยเออเป็นเอสโตเนียนั่นเองนะเป็นทางฝั่งทีมเยือนส่วนเรื่องเรทราคาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเปิดต่อมาทางฝั่งของเบลเยียมนะตอนนี้ราคาผมราคาอยู่ที่ตอนแรกเปิดมาสองลูกครึ่งตอนนี้ไหลขึ้นมาเป็นสองลูกครึ่งควบสามแล้วนะราคาปัจจุบันเลยส่วนราคาน้ำเนี่ยห่างกันคนห้าบาทนะห่างกันห้าบาทนะอ่าเล่นเจ้าบ้านหรือว่าเบลเยียมชนะเนี่ยเออเล่นหนึ่งร้อยได้เก้าสิบห้าบาทส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ยเล่นหนึ่งร้อยได้แค่เก้าสิบบาทนะห่างกันห้าบาทมองว่าห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะมองว่ารองได้ไหมก็รองได้เหมือนกันแต่ว่าทีมเยือนก็เล่นเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่าต้องบอกว่าเบลเยียมเนี่ยฟอร์มนะผมคาร์ด คาร์ดทีมนะดูดีกว่าอยู่แล้วอ่าส่วนสกอร์สูงต่ำ นะอ่าสกอร์สูงต่ำเนี่ยเปิดมาสามเม็ดตอนนี้ไหลขึ้นอีกแล้วนะมันเป็นสามลูกครึ่งนะมองว่าน่าเล่นไหมสกอร์สูงต่ำเนี่ยมองว่าหน้าบอลนะหน้าวัดกว่าแต่ว่าเล่นได้ไหมสกอร์สูงเนี่ยมองว่าเออหน้าบอลค่อนข้างจะหน้าวัดโอกาสมากวัดวัดวัดมากกว่าเออโอกาสวัดมากกว่าเนี่ยเออส่วนนะผมราคาน้ำเนี่ยราคาน้ำสกอร์สูงจ่ายเก้าสิบสามบาทนะผมสต่ำก็จ่ายเก้าสิบสามบาทเหมือนกันเลยได้หนึ่งร้อยได้เก้าสิบสามบาทเท่ากันเลยทั้งสูงทั้งต่ำเลยราคาน้ำคือเท่ากันเป๊ะเลยนะอันนี้มันบ่งบอกไม่ได้เลยว่าอ่าอัตราออกเนี่ยจะสกอร์สูงหรือว่าต่ำเนี่ยมันแทบจะเท่ากันเลยเพราะราคาน้ำเนี่ยมันเท่ากันนะอ่าผมบอกว่านะผมหน้าไปหน้าบอลมากกว่านะราคาเนี่ยแบบเนี้ยมองว่าหน้าไปหน้าบอลมากกว่านะส่วนประวัติการเจอมาอ่าคู่นี้เคยเจอกันมานะผมในลีกเนี่ยอ่าเก้าเกมนะอ่าในเก้าเกมที่เจอกันมาเนี่ยนะเป็นการเสมอไม่มีแม้แต่นัดเดียวนะเสมอไม่มีแม้แต่นัดเดียวนะเออเบลเยียมเนี่ยชนะไปแปดนัด นะเบลเยียมชนะแปดนัดเอสโตเนียชนะแค่นัดเดียวในเก้านัดอ่ะเนี่ยผมฟอร์มภาษีเบลเยียมดูดีกว่าเห็นดูดีกว่าทุกปีนะอ่าดูดีกว่าทุกปีที่เคยเจอมาผมนัดล่าสุดสองพันยี่สิบสามเดือนที่หกเนี่ยเออที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่เดือนเออสามเดือนได้บ้างอ่าเบลเยียมก็ชนะไปอีกนะเออเล่นในบ้านเอสโตเนียด้วยนะเบลเยียมก็ชนะไป สามศูนย์นะนานตอนเล่นในบ้านก็ สามหนึ่งนะอ่าคู่นี้มีแนวโน้มมีแนวโน้มว่าไปสูงได้นะแต่ว่ามองว่าด้าบอลเล่นได้ไหมเบลเยียมเนี่ยราคาสองลูกครึ่งนะหรือว่าสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยมองว่ายังเล่นได้นะสามเม็ดน่าจะมาได้แหละเบลเยียมเนี่ยมองว่าคาร์ดบอลก็ดูดีอ่ะเล่นในบ้านก็ค่อนข้างดูดีด้วยนะนัดล่าสุดไปเสมอกับออสเตรเลียมาในบ้าน นะลงมาชนะวิทนะลงมาอีกก็ชนะโปแลนด์นะ หกหนึ่ง เลยนะมองว่าเบลเยียมค่อนข้างจะดูดีกว่านะส่วนทีมเยือนเนี่ยเออบอกเลยว่าเล่นเยือนดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยังไม่ชนะใครมาเสียเกมแล้วนะผลงานในการเยือนเนี่ยเออนะล่าสุดไปเยือนบ้านที่ผมอาเซอร์ไบจานเสมอ หนึ่งหนึ่ง อ่าลงมาผมแพ้เจ้าบ้านออสเตรเลีย สองหนึ่ง แพ้กับเจ้าบ้านฮังการี หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับลัตเวีย หนึ่งหนึ่ง นะมองว่าหน้าบอลเนี่ยหน้าต่อเหมือนกันนะสองลูกครึ่งครบสามเนี่ยมองว่าคู่นี้ไปได้ขอแก้มือหน่อยละกันคู่นี้นะจัดหนักได้เบลเยียมมองว่าไปได้ราคาสองลูกครึ่งเนี่ยหรือว่าสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยต่อได้ทุกราคาเบลเยียมมองว่าจัดหนักได้วันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะในบ้านมองว่ากินราคาด้วยนะฝากไว้ด้วยหนึ่งคู่วันนี้นะรายการบอลเต็งนะผมต่อเบลเยียมได้ทุกราคาจะสองลูกครึ่งหรือว่าสองลูกครึ่งควบสามต่อได้หมดฝากไว้ด้วยนะผมแล้วใครดูมาถึงตอนนี้แล้วเอานิ้วไปกดจิ้มปุ่มไลค์นะจิ้มปุ่มไลค์ปุ่มอ่ะกดติดตามกดแชร์ให้หน่อยละกันนะอ่ะ ฝากด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยละกันนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้แก้มือฝากไว้ด้วยหนึ่งตัวเบลเยียมนะผมต่อสองลูกครึ่งหรือว่าสองลูกครึ่งครบสามได้หมดราคาได้ทุกราคาเออต่อได้หมดเลยฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอแก้มือนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ